สำหรับมื้อนี้ก็เช่นเคยเนาะทุกคนเนาะสำหรับมามื้อนี้ก็จะเป็นการเทรดทองคำเนาะเช่นเคยเนาะตามหน้าปกคลิปเลยเนาะหนึ่งเหรียญก็สามารถเทรดทองคำได้เนาะแน่นอนเนาะเงินเล็กๆน้อยๆนี่เป็นเงินที่หลายคนมองข้ามเนาะแต่เงินหนึ่งเหรียญเนาะถ้าหากเราอยากจะอ่าเทรดแล้วมีกำไรต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ต้องผ่านการศึกษาต้องผ่านการเรียนรู้การเรียนแบบเอิ้นว่ามีประสบการณ์เติบเนาะซึ่งว่าก็ถามว่านำสิเฮ็ดได้บ่ก็ก็เป็นหนึ่งในพันเนาะก็ถือว่าต้องอาศัยจังหวะตลาดงามๆแล้วกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะพอดีเนาะพอร์ตยังหนึ่งเหรียญเนาะทุกคนเนาะอ่าพอที่เหลือก็ขายให้ลูกทีมเนาะอ่ะเราจะมาเบิ่งจากพอร์ตหนึ่งเหรียญเนี่ยทุกคนเนาะว่าเราจะทำกำไรได้บ่หรือว่าจะเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะแน่นอนเนาะการเทรดมันก็มีได้มีเสียเนาะให้แต่ละคนให้คิดซะว่าว่าหนึ่งเหรียญเนาะอ่าเป็นการเทรดเนาะถามว่าเป็นหยังจึงเทรดอ่าใน binary option หรือว่าใน Bxtrade หนึ่งเนาะอ่าเพราะว่ามีต้นทุนน้อยแล้วเราสามารถอ่าเทรดเพื่อให้มีต้นทุนที่สูงแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดได้เนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวสิอธิบายให้ไปนำเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวจับกราฟนี้บ่เดี๋ยวออเดอร์นี้แหละเนาะเราจะเริ่มเนาะทุกคนเนาะอ่ะโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับออเดอร์นี้เนาะออเดอร์นี้นี่แนวโน้มนี่เป็นอ่าในส่วนของขาขึ้นเนาะทุกคนเนาะโอเคอ่ะออเดอร์นี้ buy รอบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะ buy รอบหนึ่งเด้อ buy เนาะทุกคนเนาะอ่ะไปหนึ่งเหรียญเนาะทุกคนเนาะเพราะพอร์ตมีหนึ่งเหรียญเด้มีงบหนึ่งเหรียญได้เซตจังใดได้นะทุกคนเนาะอ่ะสาเหตุเนาะสาเหตุที่ว่าอ่าเข้าออเดอร์ buy เนาะเนื่องจากมันยังขึ้นบ่ต่ำเนาะบ่ต่ำเส้นของตัวนี้เนาะมันยังขึ้นบ่ต่ำมันเองเนาะทุกคนคันตีเส้นเนาะมันยังขึ้นบ่ต่ำเนาะทุกคนเนาะสังเกตเนาะจากจุดนี้เนาะขึ้นไปหาจุดนี้นี่ได้น้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะได้น้อยหนึ่งเนาะมีโอกาสที่จะผลักดันขึ้นไปเนาะมีโอกาสที่จะผลักดันขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะออเดอร์นี้ก็ไว้ใจมันได้เนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะอ่ะ win ไปหนึ่งออเดอร์ทุกคนเนาะหลังจากมันต่ำแล้วเนาะมันมีการลงมาแล้วเนาะปัจจุบันนี้ก็มีกำไรเนาะทุกคนเนาะอ่ะในออเดอร์ต่อไปเนาะทุกคนเนาะเราจะมาเราจะมาเบิ่งเนาะนำบอกเลยว่าการที่จะเทรดเงินหนึ่งเหรียญและมีกำไรได้เนาะขี้ลายจะต้องอ่าสามารถ win สองไม้หรือสามไม้ติดกันให้ได้เนาะโอเคเนาะขายเนาะทุกคนเนาะขายเด้อขาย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 เนาะขายเข้าไปเนาะอ่ะเนาะหลายคนนำเคยถามว่าซื้อกับขายเนี่ยมีกำไรเนาะทุกคนเนาะแน่นอนเนาะขายจะโอกาสกำไรหลายกว่าเนาะทุกคนเนาะสาเหตุที่ขายเนาะอ่าสาเหตุที่ขายเนาะทุกคนเนาะอ่าก็เนื่องจากมีสัญญาณเนาะมีสัญญาณของแรงขายเข้ามาแทรกหนึ่งจังหวะเนาะหนึ่งจังหวะตัวนี้และก็ตลาดนี่ยังอยู่ในกรอบของที่ว่าต่ำจุดจุดจุดนี้อยู่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ออเดอร์นี้จึงสามารถขายได้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ออเดอร์นี้จึงสามารถขายได้ โอเคสวยเนาะทุกคนเนาะ สังเกตเนาะมันจะตลาดตลาดอ่าเอิ้นว่า ตลาดทองคำเนาะสังเกตเนาะมันจะเป็นเทรนดิ้งงามเนาะทุกคนเนาะให้ทุกคนสังเกตเนาะ มันจะเป็นเทรนงามเนาะ สังเกตเนาะถ้าผู้ใดที่ฮู้เข้าเทรนเป็นนี่ จะมีโอกาสเนาะทุกคนเนาะอ่ะทุกคนเนาะออเดอร์นี้อ่ะเข้า buy เด้อ buy buy เนาะ buy อีกหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะ ออเดอร์นี้เข้า buy เลยเนาะทุกคนเนาะสังเกตเนาะ อ่าสังเกตขึ้นไปต่อเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตลาดนี้เนาะตลาด buy นี้มีโอกาสที่ว่า ผลักดันไปค่อนข้างว่าสูงเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสังเกตถามว่าเป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ สังเกตจุดที่มันขึ้นเนาะยังขึ้นบ่ถึงเส้นเนาะทุกคนเนาะมันยังขึ้นบ่ถึงเส้นเนาะ อ่านำจะเทรดตามหลักสังเกตเนาะมันยังขึ้นบ่ถึงจุดที่ว่านำแต้มไว้เนาะทุกคนเนาะหรือว่าเส้นตัวที่มันเคยขึ้นสูงสุดนี่เนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปเนาะขึ้นไป เนาะ อ่ะเนาะแสดงว่างบหนึ่งเหรียญเนาะปัจจุบันนี้นำมาได้ เจ็ดจุดสี่ เนาะแล้วทีนี้เนาะนำจะมาเริ่มต้นการเดินเงินแบบใหม่เนาะเรียกว่าจะไม่ได้ไปหมดเนาะทุกคนเนาะอ่ะ อ่าออเดอร์นี้เข้าไป สองจุดสี่ เนาะ ออเดอร์นี้นี่กะบ่บ่มั่นใจปานใดแต่ว่าเดี๋ยวสิลองเข้าเบิ่งเนาะทุกคนเนาะว่าว่าจะเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ นำสำหรับนำนำคิดว่ายังขึ้นไปได้อีกหน่อยหนึงเนาะทุกคนเนาะอา buy อีกหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะ สำหรับนำนำคิดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อยู่เนาะแต่ว่าก็ยังบ่มั่นใจเนาะเพราะว่าสังเกตปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นโซนอันตรายหลายเนาะ สำหรับสายเทรดทั้งหลายเนาะ สายเทรดทั้งหลายนี้ ยังอยู่ในโซนอันตรายหลายเนาะสังเกตเนาะ อ่ะก็เรียกว่าออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ว่าบ่มั่นใจเนาะโอ้ลงแฮงเลยเนาะทุกคนเนาะ ลงแฮงเลยเนาะโอ้ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ การเทรดมันมีมันมีได้มันมีก็มีเสียเนาะทุกคนเนาะ ก็ให้เรายอมรับความเสี่ยงมันได้เนาะทุกคนเนาะบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิไปต่อเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อหลังจากนี้เนาะเราจะเน้นไม้เน้นๆเนาะ เน้นไม้เน้นๆเนาะ เราจะมาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ ออเดอร์นี้เด้อ โอเคอ่ะ buy อีกหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะ buy อีกหนึ่งหอบเด้อ สังเกตเนาะอันนี้จะเป็นกรอบที่สองเนาะกรอบที่สองของตลาดเด้อ อ่ะเนาะออเดอร์นี้นำค่อนข้างว่ามั่นใจมั่นใจแฮงเนาะ ออเดอร์นี้เนาะออเดอร์นี้ถือว่ามั่นใจแฮงเด้อทุกคนเด้อเนาะ เดี๋ยวคันมันลงมามามาชนกรอบกว้างนี่มันจะผลักดันขึ้นทันทีเนาะทุกคนเนาะ คันมันลงมาชนกรอบกว้างนี่จะต่ำขึ้นไปเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่า อ่า สังเกตเนาะ ก็คือจุดนี้เนาะ จุดนี้เป็นแนวรับชั้นดีของมันเลยเนาะทุกคนเนาะ จุดนี้เป็นแนวรับชั้นดีของมันเลยเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้จึงเป็นโอกาสที่ว่าเฮ็ดให้เป็นจุดที่ทำกำไรเนาะ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งที่ว่าทำกำไรเนาะ ในตลาดของทองคำเนาะ คนที่รู้แนวรับแนวต้านก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างว่าได้เปรียบกว่าหมู่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะ อ่ะ ออเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะ โอเค ทุกคน อ่ะ ขายขายขาย นำคิดว่าตลาดนี้ยังลงมาบ่ถึงเส้นเนาะ ลงมายังบ่ถึงจุดที่ว่ามันเคยลงเนาะ สังเกตเนาะ อ่า สังเกตนี่ก็ได้เนาะ อ่า สังเกตนี่เนาะ อ่า อ่า แสดงว่าออเดอร์ที่ผ่านมาเนาะ มันลงมาแล้วเนาะ แต่ว่าลงมายังบ่จับเนาะ ในออเดอร์ปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามันมีโอกาสที่ว่ายังจะลงต่อมาได้อีกเนาะทุกคนเนาะ มันจะลงต่อมาได้อีกเนาะ เราจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะ อันนี้สังเกตเนาะ สังเกตเนาะ ในหนึ่งแท่งเทียนมันยังสามารถอยู่ได้นะทุกคนเนาะ มันยังอยู่สามารถอยู่ได้นะทุกคนเนาะ ทีนี้เนาะ ทีนี้มาฮอดจุดนี้นะ นำจะจงสิบเหรียญไว้เนาะ คันนำเอาเก้าเหรียญนี้เทรดขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือค่าหักเสียแล้วนำจะยึดเนาะ กลยุทธ์ของนำก็คือเทรดสองไม้แล้วก็กลับมาเริ่มต้นเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะ อันนี้เป็น statement การเทรดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ว่าเนาะ อ่ะโอเค buy buy นะทุกคนเนาะ ไม้นี้เนาะ อ่ะ ไม้นี้ buy อีกหนึ่งรอบเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ หลุดหลุดจังหวะลงมาเลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ทันอยู่บ่ว่าได้อยู่บ่เนาะทุกคนเนาะ ไม้นี้นี่คือว่าบ่ได้เบิ่งกราฟดีนะเนาะทุกคนเนาะ พอดีนั่นนิดนึงเนาะ ก็เลยว่าอ๋อเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ โอเค สวย อืม โอ้ สวยนะทุกคนเนาะ โอเคนะทุกคนเนาะ อ่า คิดว่าสิบ่บ่ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ คิดว่าสิบ่วินแล้วเนาะทุกคนเนาะ อืม เพราะว่ามันลงมาจุเส้นตัวนี้เนาะ เส้นตัวนี้ก็คือจุดนี้เนาะ จุดนี้จะเป็น อ่า สังเกตเนาะ เทียน จุดเทียนตัวนี้เนาะ จะเป็นแนว แนว แนวรับอีกอย่างหนึ่งของมันคือกันเนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นแนวรับอีกอย่างหนึ่งคือกันเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ออเดอร์นี้เด้อ โอ้บ่ทันทุกคนเนาะ ข้ามไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ข้ามไปก่อน โอ้ ลงแฮงหลายเนาะ ตลาดกำลังพ่วมลงเนาะทุกคนเนาะ ตลาดกำลัง อ่า มีการพักตัวน้อยนึงเนาะ สำหรับกราฟทองคำนี่ ตอนมันลงมันจะลงยาวเนาะทุกคน ให้ อ่า เฮานี่ตั้งฐานไว้อยู่ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ฐานของมันก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ฐานของมันนี่ อ่านเฉลี่ยไว้โลดเนาะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งกันเนาะ ฐานต่อมาก็จะประมาณนี้ อ่านำบ่อยากเต็มเส้นเนาะ เพราะว่านำแต้มกรอบสิจะเบิ่งง่ายกว่าเนาะ จะเฮ็ดให้เบิ่งง่ายแล้วก็ เข้าใจกว่าเนาะ และก็ไวกว่าในการแต้มขีดเส้นเนาะทุกคนเนาะ อ่ะที่จริงตามอาจจะถูกตามหลักการแท้ๆก็บ่เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าวิธีการนี้ก็เฮ็ดให้ช่วยในการเบิ่งให้เราเบิ่งอ่าได้ง่ายขึ้นเนาะทุกคนเนาะ อ่าออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะ โอเคออเดอร์นี้เด้อ buy เลยทุกคนไม้นี่มั่นใจสุดเนาะทุกคนเนาะ buy เลยเนาะทุกคนเนาะ ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ว่านำมั่นใจหลายเนาะตรงตามคอนเซปต์ของตำราที่ว่าเรียนมาเลยเนาะออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามันจะลงมาอยู่เนาะมันจะลงมาจะมีการลงมาหากต่ำโซนตัวนี้มาได้นี่หรือว่าอ่ามีแรงซื้อเข้ากระซากมันในส่วนของอ่าอ่ามันจะขึ้นเนาะทุกคนเนาะมันจะขึ้นนะทุกคนนะเนาะเพราะหยังเนาะสังเกตเนาะจุดที่มันลงมาเนาะสังเกตบ่จุดที่มันลงมามันมันมาเกาะกับฝั่งนี้นะทุกคนมันมาเกาะกับฝั่งนี้เนาะทุกคนเนาะจุดที่ลงมามันมาเกาะกับฝั่งนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะอ่ะไม้นี้นะจะไป สามจุดสองห้านะทุกคนเนาะโอเคทุกคนเนาะนำก็คิดคิดว่าโอเค buy อีกหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะไม้นี้เนาะว่าสิทำกำไรได้บ่เนาะทุกคนเนาะหรือสิ loss เนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะกะคันเสียไม้นี้นำกะจะไปอีกไม้หนึ่งเนาะคันบ่ได้แล้วก็จะหยุดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าตลาดกะอ่าเริ่มบ่อยากงามเนาะรู้สึกว่าตลาดมีไฮไลท์เนาะทุกคนเนาะแล้วก็โอกาสที่ว่าจะเสียมันค่อนข้างว่าสูงเนาะคันได้ก็ยังสิไปต่อเนาะทุกคนเนาะโอเคสวยเนาะทุกคนเนาะอ่าแสดงว่าจุดนี้แหละเนาะคือจุดกลับตัวของตลาดเนาะตามที่อ่าตำราที่ว่าคาดการณ์ไว้เนาะจึงว่าไม้เมื่อกี้คือไม้ที่มั่นใจเนาะแต่ว่าไม้นี้ก็มันก็ขึ้นตามอ่าเทคนิคเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะไม้นี้เนาะไม้นี้มั่นใจเด้อสิ all in เลยไม้นี้เนาะคันวินบ่วินก็สิเอาลงเด้ออ่ะแต่ว่าลองเบิ่งเลยเนาะงบหนึ่งเหรียญเด้อ่ะนำก็บ่เสียดายดอกเนาะโอเค buy เด้อทุกคนเด้อ buy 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 เนาะเอากำไรไปเลยจงต้นทุนไว้เนาะแรกๆว่าสิ all in แล้วเนาะแต่ว่าบ่ดีกว่าเนาะอ่าเสียดายเงินเนาะเสียดายเงินก็เลยจงต้นทุนเอาไว้เนาะทุกคนเนาะ all in เลยก็เอากำไร all in เนาะการ all in เนาะทุกคนเนาะมันมีหลายคนนี่ไป all in ทั้งต้นทุนและกำไรเนาะอันนั้นเป็นสิ่งที่ผิดที่สุดสำหรับนักเทรดเนาะแต่สำหรับนำเนาะนำบอก all in all in ได้เนาะแต่ว่าอยากให้ all in อ่าเพียงแต่กำไรเนาะบ่ให้ all in ต้นทุนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะไม่นี่ก็มั่นใจโอเคสวย โอเคนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญเนาะที่ว่าเราเทรดเนาะทุกคนเนาะ อ่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเนาะที่ว่าเราเทรดเนาะจากงบหนึ่งเหรียญเนาะสำหรับนำเนาะประมาณนี้นำก็โอเคแล้วเนาะทุกคนเนาะนำกระชิดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งเหรียญเราได้ร้อยเหรียญละเนาะกำไรเอิ้นว่าเติบโตค่อนข้างว่าสูงแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งบอกว่าโอเค เป็นบทเรียนหนึ่งเนาะที่ว่ารวบรวมการเทรดวิธีการเทรดสำหรับทองคำเนาะแล้วก็อ่าเป็นคลิปหนึ่งที่บอกว่าเงินหนึ่งเหรียญสามารถเทรดทองคำได้เนาะสามารถทำกำไรได้เนาะเงินเหล่านี้เนาะอยากจะเอาไปต่อยอดเฮ็ดอย่างอื่นก็มันยังจะเฮ็ดได้เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นพอร์ตของนำเนาะก็ก็เอาไว้นะทุกคนเนาะหนึ่งร้อยเหรียญเอาเก็บเนาะพอร์ตนี้ต้องเก็บนะอ่ะเนาะเหรียญแปดเหรียญเหรียญแปดเหรียญเอามาเฮ็ดอย่างดีทุกคนเนาะเอามาเอาอินเลยเนาะเอามาเอาอินอีกจักไม้หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เสียก็ยากเนาะทุกคนเสียก็จะยกเอาลงเด้อเสียก็ยากเนาะได้กะเซาเนาะทุกคนเอาอินอีกไม้หนึ่งเนาะทุกคนเนาะอืมขั้นต่ำนี้เราจะจะบายเลยเด้อขั้นต่ำนี้จะบายเลยเนาะมีโอกาสลงมาอีกบ่เบิ่งขานก่อนโอเคขายเนาะทุกคนเนาะอ่ามีโอกาสลงมาประมาณนี้เด้อมีโอกาสลงมาประมาณนี้ทุกคนเนาะมีโอกาสลงมาในกรอบนี้ได้เนาะมั่นใจได้เนาะทุกคนเนาะมีโอกาสลงมาในกรอบนี้ได้เนาะสำหรับในออเดอร์ตัวนี้นี่มีโอกาสลงมากรอบนี้ได้เนาะอ่ะได้บ่ได้กะได้บ่ได้กะยึดเนาะทุกคนเนาะอ่ะได้บ่ได้ก็ยึดเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะโอ้บ่ยอมลงซะเนาะต่ำเนาะอาจจะต่ำตัวนี้เนาะแนวแนวหับตัวนี้ซะเนาะคิดว่าสิลงมาได้เนาะทุกคนเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะก็หยุดเนาะสำหรับการลงทุนก็มีความเสี่ยงคือที่เห็นเลยเนาะกำไรเก้าสิบเก้าเหรียญเนาะฮ่ากำไรเก้าสิบเก้าเหรียญเนาะทุกคนเนาะอ่าเมื่อกี้เนาะให้เบิ่งเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับทุกๆอย่างเนาะทุกคนเนาะใครที่อยากจะลงทุน Crypto Currency ใครที่อยากเทรดหรือว่าอยากจะอ่าปรึกษาก่อนก่อนการลงทุนเนาะเกี่ยวกับทองคำเกี่ยวกับ Crypto เนาะก็สามารถปรึกษาได้เนาะทุกคนเนาะอ่าฝากเนาะฝากติดตามช่อง DKNamNo1 ละบ่ว่าจะเป็น YouTube และก็ TikTok เนาะทุกคนเนาะมีหยังก็ทักหา Facebook DKNam เนาะทักทายถามกันเข้ามาทุกคนเนาะตอบช้าได้แต่ก็จะทยอยตอบเนาะเพราะคนทักมาหาหลายเนาะทุกคนเนาะอ่ะก็จากสถิติหลังบ้านก็เช่นเคยเนาะทุกคนเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เบิ่งแล้วยังบ่ทันได้อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบิ่งแล้วติดตามเนาะทุกคนเนาะขอขอบใจเนาะทุกคนเนาะแล้วก็อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ่งแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามขอเชิญชวนให้กดติดตามช่อง DKNam เด้อเนาะจะผลิต คลิปบทเรียนเนื้อหาหลักหมื่นหลักแสนลงเนาะ จะทำคอนเทนต์ที่ว่าเป็นให้อ้ายน้อง หรือว่าที่ให้ทุกๆคนเข้ามาหาเงินหาคำได้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ว่ากันไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ขอขอบใจทุกคนเนาะ ทุกคนอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดเนาะ เกี่ยวกับแบบใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ นำกำลังรวบรวมแล้วก็เอาไปอ่าเป็นบทเรียนแล้วก็เฮ็ดคลิปเนาะทุกคนเนาะ ก็สำหรับผู้ใดที่สนใจเกี่ยวกับอ่าการลงทุนอิหยังต่างๆก็ปรึกษาได้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจเนาะ บ่จำเป็นต้องอ่าลงทุนเนาะ ถ้าลงทุนกับคนที่ว่าเราบ่มีอ่าลงทุนกับคนที่บ่มีประสบการณ์ ลงทุนกับคนที่บ่คนบ่มีความรู้ก็มีโอกาสที่ว่าเราจะบ่ประสบผลสำเร็จนี่ก็ยากเนาะ นำเองก็อยู่ในตลาดนี้มาก็หลายปีเนาะ ผ่านตลาดมาก็หลายเนาะทุกคนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ว่ากันไว้เท่านี้เนาะ ขอขอบใจทุกคนที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะ จนมาฮอดจุดนี้เนาะ แล้วก็ขอขอบใจทุกคนที่กดติดตาม กดแชร์ กดหยังให้เสมอมาเนาะทุกคน ขอขอบใจ